เอาล่ะทุกคน เรามาจับฉลากของขวัญกันดีกว่า
เด็กฝึกงานจะเอาอะไรมาจับฉลากเชียว
ได้ใบไหนก็คือใบนั้น
ผมจึงขอตอบแทนด้วยการเลี้ยงอาหารมื้อนี้กับของขวัญเล็กๆน้อยๆครับ
ไม่ลงทุนเลยนะหมิวนี่มันของแจกลูกค้าชัดๆเนี่ย
ของฟ้าเองค่ะ
ทุเรศ
นี่รับจ็อบเสริมมาเป็นแม่บ้านที่นี่เหรอ
ฟ้ามาร่วมงานเลี้ยงข้างในอะค่ะ
งานปีใหม่ของบริษัทที่จัดให้พนักงานออฟฟิศ แม่บ้านอย่างเธอใครเชิญเหรอจ๊ะ
น้องดาลิงบอกว่าฟ้าเข้ามาร่วมงานได้ค่ะ
โอ้ยไปเชื่อเด็กฝึกงานนั่น เรื่องแบบนี้นะเราควรจะรู้ด้วยตัวเองว่าควรจะมาหรือไม่ควรจะมา ไปเถอะเหมียวเข้าข้างในดีกว่า
มายืนทำไมตรงนี้อะฟ้า ไม่เข้าไปข้างในเหรอ
เออฟ้าว่าฟ้าขอตัวกลับไปทำงานต่อดีกว่าค่ะ
พี่กรณ์กับพี่หมิวมาพูดอะไรกับพี่ฟ้าใช่ไหมคะ
ไม่ต้องไปสนใจหรอกเข้าไปพร้อมพวกผมนี่แหละ เตรียมของขวัญมาจับฉลากด้วยไม่ใช่เหรอ
อิ่มแล้วเนี่ย
เอาล่ะทุกคน เรามาจับฉลากของขวัญกันดีกว่า
งั้นฉันจับก่อน
มา อืม อืมคนที่หมิวได้
ของใคร
ดาริง
ของดาริง เด็กฝึกงานจะเอาอะไรมาจับฉลากเชียวฉันขอจับใหม่
ไม่ได้นะหมิวกฎก็ต้องเป็นกฎได้ใบไหนก็คือใบนั้น
โอ้การจะเคร่งครัดไปทำไมเนี่ยฮะให้หมิวมันจับใหม่เหอะ
ก็ได้ แต่ให้จับใหม่แค่ครั้งเดียวนะ อืม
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 กล่องไหน
กล่องใหญ่นั่นน่ะ
กล่องนี้แหละ ของใครเนี่ยห่อกล่องซะใหญ่โตแต่ใส่อะไรมาก็ไม่รู้
ของฟ้าเองค่ะ ฟ้าเห็นว่ามันมีประโยชน์แล้วก็ครบตามจำนวนสามร้อยบาทที่กำหนดไว้อะค่ะ
ทุเรศใครใช้ให้แม่บ้านอย่างแกมาจับของขวัญร่วมกับฉัน และไม่ปัญญาใส่ของแค่นี้
มันเกินไปหรือเปล่าหมิวฟ้าก็เป็นพนักงานเหมือนกับเรานะ
โอ้ยพนักงานที่ไหนกันมันก็แค่แม่บ้านฉันคนหนึ่งไม่เอาด้วยล่ะฉันจับใหม่ดีกว่า
ไม่ได้ผมไม่ให้จับใหม่แล้วถ้าเรื่องมากกันนักเนี่ยก็ไปแลกของขวัญกันสองคนเลย
งั้นดาริงเอาของพี่ฟ้าเองค่ะ
เออแลกก็แลก พี่กรณ์เราแลกของขวัญกันสองคนก็ได้
เออ ก็ได้
เออ
อืม โอ้โห ไม่ลงทุนเลยนะหมิวนี่มันของแจกลูกค้าชัดๆเนี่ย
ของพี่กรณ์ลงทุนตายล่ะเนี่ย ของของลูกค้าเหมือนกันคิดว่าฉันแยกไม่ออกเหรอ
นี่ค่ะพี่ฟ้า
โอ้โหฟ้า ฟ้าได้แหวนทองเหรอ ดีใจด้วยนะฟ้า แหวนทองสวยมากเลยอะ
ของปลอมมากกว่า เด็กฝึกงานเนี่ยจะมีปัญญามาซื้อทองจับฉลากได้ไง
พ่อของหนูเป็นคนใส่ให้มาเองค่ะ
พ่อแกเป็นแค่อย่ามาทำอวดรวยหน่อยเลย
นั่นไงคะ พ่อหนูมาแล้ว
สวัสดีครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ช่วยดูแลดาลิงเป็นอย่างดีในช่วงระยะเวลาที่ฝึกงาน ผมจึงขอตอบแทนด้วยการเลี้ยงอาหารมื้อนี้ กับของขวัญเล็กๆน้อยๆครับ แต่คงต้องสุ่มเอาหน่อยนะครับ
มีผู้โชคดีได้แหวนไปแล้วค่ะพ่อ พี่ฟ้าได้ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ เป็นของขวัญที่มีค่าสำหรับพี่มากเลยค่ะ
หนูต้องขอบคุณพวกพี่มากกว่าค่ะ ที่ช่วยดูแลหนูตลอดการฝึกงานมาอย่างดี
ที่แท้ดาริงก็เป็นลูกเจ้าของร้านคาเฟ่เหรอเนี่ย ไว้เดี๋ยวพี่จะมาอุดหนุนบ่อยๆนะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมขอเชิญทุกคนเข้าไปทานอาหารข้างในดีกว่าไหมครับ
ได้ครับ ไปกันเถอะ
อดได้เลย ได้แต่ของห่วยๆ
โอ้โหของแกดูสิดีตายเลยเนี่ย
ของแพงแบบเนี้ย แม่บ้านอย่างแกไม่มีปัญญาใส่ให้มันดูดีหรอก เสียของเปล่าๆ
ทำอะไรของเธอเนี่ย นี่มันขโมยกันชัดๆ
ก็ฉันจับฉลากได้ก่อนมันก็ต้องเป็นของฉันสิ
ถ้าของในกล่องนี้ไม่ใช่ทองเธอจะยังอยากได้คืนไหม
แหมข้าวข้างมันจังเลยนะนี่อยากได้แม่บ้านมาทำเมียหรือไงฮะ รสนิยมต่ำเหลือเกิน
อยู่ที่นี่ยากแล้วนะมึง พี่กรณ์ไปค่ะ
ไปเถอะ
เมื่อวานนี้ เขาก็ไปโกหกหัวหน้าว่าฟ้าลืมล็อกประตูด้วยค่ะหัวหน้าด่าฟ้าแรงมากเลย
โอ้ย ทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แย่มาก
อืมเบียร์เย็นๆนะแกนะ
เดี๋ยว
มันจะมากไปแล้วนะ
แล้วไง
พี่ฟ้าคะ
น้องดาลิง มาได้ไงอะคะฝึกงานจบแล้วไม่ใช่เหรอคะ
วันนี้ดาริงมาบอกข่าวดีนะ
หนูจะมารับพี่ฟ้าไปทำงานด้วยกันค่ะ จะได้ไม่ต้องทนอยู่กับพวกนิสัยไม่ดีแถวนี้
แหมเป็นลูกเจ้าของคาเฟ่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมามีอำนาจสั่งการอะไรที่นี่นะจ๊ะ
<laughs> ใช่ ฝึกงานเสร็จแล้วก็ไปซะ คิดว่าพวกพี่ต้องตื่นเต้นกับการที่เธอต้องมาทำตัวเป็นฮีโร่หรือไงฮะ
ค่ะ หนูอาจไม่มีอำนาจสั่งการจากที่นี่โดยตรง แต่พ่อของหนูเป็นเพื่อนสนิทกับลุงป้อม เจ้านายใหญ่ของพวกพี่ แล้วหนูก็รายงานพฤติกรรมของพวกพี่หมดแล้ว รวมถึงสิ่งที่พวกพี่ทำกับพี่ฟ้าด้วย
แถมเหตุการณ์ที่ร้านอาหารวันนั้น ผมก็ได้ไฟล์ภาพกล้องวงจรปิดจากร้านอาหารของดาริง แล้วก็ส่งไปให้คุณป้อมดูเป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้วด้วย
เดี๋ยววันนี้เราไปที่ร้านหนูเลยนะคะ เดี๋ยวหนูขอไปหาลุงป้อมก่อน
ฟ้า มาคุยกับผมหน่อย
นี่ ถ้าดาริงพูดจริงเนี่ย มันคงรายงานไปตั้งแต่สมัยที่เราใช้งานมันหนักๆช่วงฝึกงานแล้วล่ะ
นั่นสิพี่ มันก็คงแค่ขู่เฉยๆแหละ ทำอะไรเราไม่ได้หรอก
ฟ้าขอบคุณคุณกันมากเลยนะคะสำหรับที่ผ่านมา
ไม่เป็นไร ไว้เดี๋ยวผมไปอุดหนุนร้านน้องดาริงบ่อยๆนะ
ค่ะ แล้วคุณกันจะสบายใจใช่ไหมคะที่ยังต้องทำงานกับสองคนนั้นอยู่
ใครบอกล่ะ ว่าผมยังต้องอยู่กับเขา
ฉันไม่คิดเลยเนี่ยว่าฉันจะโดนเด้งจริงๆอ่ะ แล้วฉันจะทำยังไงล่ะเนี่ย
ไม่น่าไปหาเรื่องมันเลยเพราะแกคนเดียวเลยเมล
แล้วพี่จะมาโทษฉันคนเดียวได้ไงพี่กรณ์พี่ก็ร่วมวงกับฉันด้วยนั่นแหละ ฟ้า ฟ้า ฟ้าฝากพวกเราเข้าทำงานที่คาเฟ่แล้วนะลิงด้วยได้ไหมอ่ะ ตำแหน่งอะไรก็ได้ฉันยอมหมดเลย
พี่ขอโทษจริงๆนะ ช่วยคุยกับพี่หน่อยนะ
ไม่รับค่ะ คนเต็มแล้ว พี่การคะ ลุงป้อมฝากมาบอกว่า ท่านจะเลื่อนตำแหน่งให้พี่การขึ้นเป็นหัวหน้าค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะหาลูกน้องมาให้พี่การ ไม่ต้องกลัวว่าจะเหงาหรือไม่มีคนช่วยงานนะคะ
ขอบใจมากนะน้องดาริง
ยินดีค่ะ พี่ฟ้าคะ ไปคาเฟ่กันดีกว่าค่ะ
ขอตัวนะคะ
ของขวัญปีใหม่ปีนี้ รับกันไปจุกๆทั้งคู่เลยนะครับ ยินดีด้วยครับ
เฮ้ยโยงลมไม่ดี
อืมกระเทยเท่า ไม่ต้องมาแอปเลยแต่ฉันรู้หมดแล้ว
อือฉันนี้ปากดีนะแกเนี่ยอย่าให้ฉันพูดนะ
พูดแหละพูดแหละ พูดไหม
เฮ้ย
เฮ้ยอุ๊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 ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ไปคนเดียวไงเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอาสิ
ต่อให้ของขวัญจะไร้ราคาในสายตาคนใจแคบ แต่มันจะกลายเป็นของล้ำค่าเมื่ออยู่กับคนที่มีค่าคู่ควร เพราะสุดท้ายความดีจะเลือกคน และผลกรรมจะคัดทิ้งคนที่ไม่เห็นคุณค่าของผู้อื่น
เด็กฝึกงานจะจับอะไรมาใส่ฉลาก
จะเอาอะไรมาจับ
เด็กฝึกงานจะจับอะไรมาใส่ฉลาก ใครใช้แม่บ้านอย่างแกมาจับฉลาก
ใครใช้
ใครใช้
ใครนะ
ใคร อย่ามาทำเป็นอวดรวยตอนนี้เลย ขอโทษค่ะ